ตลกไหมกับวัดโพ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดู
บอกว่า
วัดโพธิ์กันนะครับ
วัดเนี้ย
ความตลก
เป็นวัดที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาก ความตลกอาจจะน้อยแต่ว่า
แต่มันก็น่าจะมีเรื่องตลกอยู่แหละกับการแบบ
สาระแน่นๆนี่เราเห็นเจดีย์เอ้ยเราเห็นนี่ไหมรูปปั้นจีนๆอะเราเรียกว่ารูปปั้นอับเฉา แต่ก่อนเขาจะไว้ใต้เรือไงคือแบบเรือสำเภาวันมาใช่ไหมแล้วมันเอาสินค้าออกอะ
มันก็จะมีกินอับ
เรือมันก็จะลอยไงเออมันมันจะไม่สามารถแบบเหมือนโยนสมอลงไปอะให้เรือมันไม่ไปไงเขาไม่ต้องใช้รูปปั้นแบบเนี้ยพกมา แล้วพอเอามาไทยปุ๊บเขาไม่รู้จะไว้ที่ไหนไงเขาก็เลยแบบเอาเข้าเมือง เอาเข้าเกาะ ก็เลยเป็นที่มาของพวกเนี้ย
ก็คืออันนี้เป็นเหมือนสมอเหรอ
ใช่เขาใช้อารมณ์แทนสมอเลยแต่ไม่ได้สมอที่โยนลงน้ำแต่สมอที่ไว้ใน
อ๋อ
แต่อยู่
ตัวเรือ
อืมให้เดินเลยไม่ไป
อืมเฮ้ยมาดูแมปนี้น่าสนใจนะมันเป็นตัวแทนของทวีปทั้งสี่นะเห็นไหมมันมีสี่ฝั่งเออส่วนตรงกลางคือเขาพระสุเมรุ แล้วที่เราเห็นแบบเนี้ย สังเกตไหมว่ามันจะเป็นกระเบื้องสีต่างกัน เขาซ่อนกุศลกุศโลบายเรื่องสี เคยได้ยินเรื่องมหานาทีสีทันดรไหม
ไม่เคยรู้จักแต่
แม่น้ำอะไรพวกเนี้ย
คุ้นๆอยู่คุ้นๆอยู่เหมือนเคย
สี่กุมารขันก้า
นั่นแหละ
เรียนตอนประถม
ส่วนที่เราเห็นเป็นเจดีย์แบบมันคือภูเขาภูเขาในที่ล้อมรอบพระสุเมรุอาจจะมีเจ็ดชั้น
ตัวแทนเหรอ
เขาเรียกว่าสัตพันธ์บรรพตเนี่ยพวกเนี้ย เราจะเข้าไปดูกันด้านใน
อันนี้เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้
อืม อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เข้าด้านในกันเลยดีกว่า
อ๋อ
ไม่ไม่รอรถ
เห็นลักษณะแบบนี้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกคิดว่าคล้ายกับที่ไหน
วัดสุทัศน์ปะ
ลองดู วัดสุทัศน์เนี่ยลองดูดิเห็นไหมมีพระปรางแบบนี้
น่าน่า
มีลูกเทวดาแบบนี้ มีประตูมงคลแบบนี้ แล้วก็พระอุโบสถแบบจะเขาเรียกว่าอะไรอะสงสัยแยกไม่ออกคือพระอุโบสถกับพระวิหารต่างกันยังไงที่ดอกไม้ต่างกันยังไง
อุโบสถ
แล้วภายนอก
เห็นใบไหมใบเสมาเหมือนแบบตาโรงเรียนเราอะถ้าที่ไหนมีตัวเนี้ย
อ๋อ
ก็คือจะเป็นอุโบสถ
แปลว่าอุโบสถ
อ๋อ
เจอแล้วเจอแล้ว
เหมือนมากับไกด์ก็เอง
ปิด
ไหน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 
นี่เขาเล่าทำวัดเย็นอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ที่จอดที่อ๋ออันนี้คือใบเสมาครับไหนอินเสิร์ตให้ดูหน่อยใบเสมาอันนี้คือเรียกว่าใบเสมา เป็นแปลว่ามีอุโบสถตรงนี้
เออ เป็นอุโบสถไง
แล้วมีคนมาคอมเมนต์จริงเหรอครับน้อง
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนแบบนี้อืมเหมือนอย่างนี้
จริงเหรอครับน้องมีคนคอมเมนต์
มีผู้รู้ว่าเลย
เนี่ยแบบนี้ที่เป็นเรือสีดัดตน
นี่คือฤาษีโอ้นี่ไงแพทย์แพทย์แผนไทยใช่ปะ
ดัดตนเข้าไปดูด้านบน
เฮ้ย
สลับสลับ
โนโตนิสสังสัสสะปุญญาเกตัสสตาทิโนปะเยนะสัพพะปาปัสสสีลาภิตถาทิโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมุตต
ฤาษีดัดตนฤาษีดัดตน
ถ้าทุกคนนะครับไปดูภูมิปัญญาไทยโบราณเกี่ยวกับเรื่องของรูบิก <laughs> ฤาษีตัดตนนะครับนะครับ นี่เป็น เรื่องของการทำสมุนไพรยานะครับนี่มาดูเครื่องบดมาดูเครื่องบดมีเครื่องบดแต่ก่อนเครื่องหั่นเครื่องหั่นคือแบบถ้าไม่อยู่ตรงนี้แบบจะได้รู้เลยเหรอว่าแบบมันมีกลิ่นนะมันมีกลิ่นรู้สึกไหมกลิ่นสมุนไพรนี่ลืมเลยก็มีเครื่องชั่งด้วยครับ
อืม ช่างช่างยา
มีอะไร มะแว้งเอ่อดีปรีมะขามป้อมแก้เจ็บคอนี่ผมเคยกินอยู่เดี๋ยวลองดูดูนี่ลองดู
ใช่เหรอใช้ได้เหรอ
เขาน่าจะเอาชั่งกับอะไรที่มันแบบเป็นถุงเลยปะน่าจะแบบกี่โลกี่โลอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อันนี้คือยา
ไม่มียาที่แบบ
สมัยนั้น
สูตรโบราณที่มันทำเป็น
อันนี้อะไรเนี่ย
พวกแบบ
สมัยนี้ด้วย
ยาหม่องยาประคบอะไรแบบเนี้ย
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเราเลย
แล้วรู้ไหมอันนี้คืออะไร ต้นไม้
เอ้ยอันนี้เขามีเขามีสแกน QR code ให้ดูด้วยเหรอ
ใช่
ลองลองเปิดดูดิมีใครแบบ
ไม่ไม่
เปิดได้
มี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 สูตรว่าทำยังไงเป็นสูตรว่า
อ๋อไปไปถ่ายไหมไปถ่ายไหมรูปประคบรูปประคบโอ้ยประคบไปกี่ล้านรอบแล้วเนี่ย อันนี้คือน้ำร้อนปะอ่าการแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย นี่หุ่นเส้นประธานสิบ
ทำไมอ่ะถึงประธานสิบ
เส้นไงแบบเส้นประสาทการนวด
เส้นประสาทเหรอ ผู้มีความรู้ผู้มีความรู้
คุยความรู้
อันนี้คืออะไรครับ หุ่นเส้นประธานสิบ
อันนี้คือจุดนวดใช่ปะจุดนวดตรงจุด
อืมใช่อารมณ์เคยดูแบบพวก
แผนจีนเหรอ
สกัดจุดปะ
อ่ะสกัดจุด
พวกแบบ
แนวเดียวกันเลย แต่แค่ของเราจะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าไงอะรักษาแนวฟื้นฟูแนวบำบัด
แผนจีน
ไม่ใช่แนวให้
โอ้ยกดจุดเหรอกดจุด
ใช่ ใช่แนวนั้นเลย
ไม่มีกดจุดตรงนี้ด้วยมันกด
ของของจีนไม่ได้เป็นอะไรนะ นวดสะท้อนฝ่าเท้าวะที่เคยเห็น
หลับหลับ
ตรงไหนคือจุดตรงไหนล่ะ
ตรงนี้ที่บอกไปแล้ว
ตรงนี้ละขมับ
เขาหมับโป๊ะดรอปเลย
ตามตามผนังรอบวิหารรอบอุโบสถเนี่ยมันก็จะมีพวกป้ายคำแบบป้ายหินต่างๆเออนั่นแหละ
อืม
มันก็จะพวกประวัติวรรณคดีศาสนา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกรกับเป็นเรื่องแผล
ไม่รู้มันไม่แล้ว
สวัสดีครับ
บอกเลยว่าก่อนก่อนที่จะมีศิริราชโรงพยาบาลแพทยศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย ที่เนี่ยคือโรงพยาบาลคือว่าแบบที่เรียนหมออ่ะ
ครั้งแรก
ใช่ เพราะว่าตามผนังอ่ะเนี่ยลองยกตัวอย่างมาถ่ายฝั่งนี้ดูเขาจะเขียนพวกโครง
ไหนโครง
เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันตอนม .5 แหละเกี่ยวกับพวกเรื่องยาเกี่ยวกับพวกเรื่องการรักษา
อ๋อเนี่ยเหรอ
แล้วก็แต่ไม่ใช่แค่เรื่องยา
แสงไม่มีเลยมอง
เปิดไฟได้ไหม
เรื่องบทกวีด้วย
ไม่ได้
ลักษณะเนี้ยเราเรียกว่ากลบทไงนี่พวกกลโครงอะไรพวกเนี้ย
โอ้ยอย่าลืมปิดนะ
ไป
นี่ไอ้พวกยาอย่างเงี้ยเป็นเป็นยาของจีนหรือเป็นแบบ
เป็นยาไทยเลย
ส่ง
สมุนไพรไทยเหรอครับ
ใช่เป็นของไทยภูมิปัญญาไทยเลย
อ่า
ไอ้ที่เราเห็นพระพุทธรูปเรียงรายแบบนี้เราตั้งตามความเชื่อว่าพระพระพุทธเจ้าอะมาอุบัติแล้วหลายพระองค์อืม
อ๋อ
ไม่ได้มีแค่พระองค์เดียว มันเป็นกุศโลบายไงเขาจริงๆในหนึ่งเขาก็อาจจะแทนว่า คือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรพระอรหันต์อะพระสาวกทั้งหลายในยุคนั้นอะพระเถระ
อืม
อันไหนคืออุอะไรนะอันไหนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
บน
อุมาโลม
บนเสียงอะ
อุณาโลมคือด้านบนที่เป็นเหมือนยัน
อ่า
เออเราเราจะสังเกตอย่างหนึ่งพระพุทธรูปอะพระพุทธรูปจะต่างจากเทวรูปของพวกกรีกรู้ไหมคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกลองดูร่างกาย สิ่งที่จะไม่มีเลย
คลิไม่มีผมเหรอ ไม่ใช่
นี่เหรอไอ้พะพวก
เฉลย
สบง
เห็นอะไรนะไหปลาร้า
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไหปลาร้าจะไม่มีเลย
ใช่เหรอ
ถ้าเราสังเกตนะพระพุทธรูปทุกอย่างจะไม่มีไหปลาร้าเลย เพราะว่าไหปลาร้ามันเป็นตัวแทนของแบบความเป็นมนุษย์อะถ้าการไม่มีไหปลาร้ามันคือความสมบูรณ์แบบไงความเชื่อของเขา
ก็เหมือนแบบที่เขาบอกว่าฝ่ามือเราทุกนิ้วเท่ากัน
อันนี้ที่ฟังบรรยายมา อันนั้นก็เป็นลักษณะของมหาบุรุษใช่
อืม
ถ้าเราดูนะเห็นไหมพระพุทธรูปจะไม่มีนะ
อันหนึ่งหรือ
อันนี้ได้ไปฟังบรรยายมานะ
ไออย่างอะไรมางวะแบบดาวิสนี่มีไหปลาร้าปะคือปั้นที่ถือ
มีมีถ้าจะเห็นอะไร
อ้าว มาถึงจุดไหนแล้วครับนี่
มาเจดีย์แล้วเนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ตรงกลางแล้ว
โอ้ สวยจัด
พาเยอะ
อุ้ยทำไปเล่นนะมึง
ที่นี่ คิดว่ามีประมาณกี่องค์ ต้องถามผู้รู้ก่อน
ผู้ผู้รู้ผู้รู้กี่
ผู้รู้ครับเออพระมีกี่องค์ครับที่นี่โดยประมาณ
ข้าวข้าว
ไม่รู้อะ
ไม่มีมีกรองด้วยมีกรองด้วย
ก็น่าจะเป็นร้อยปะ
นี่ตัวอย่างตัวอย่างใช่
ดู
กรอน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 
ต้องอ่านแล้วป่ะต้องอ่านแล้วป่ะ
ไฉนเจ้าจึงไม่นิยมสม
มาราร้างห่างรถภิรมย์ชม ที่นี่คมแฝงฝักชักใบไป เพราะเจาะจังหวังจะพาชีวิตมิตร เดิมเริ่มคิดมิได้แหนงน้ำใจไฉนอืมเป็นกลบทไปไปกันต่อ
นะ
จะเป็นหมอเขาก็มานั่งเรียนกันตรงเนี้ย
อันนี้คือเรียนตามรูปปั้นใช่ไหมแบบ feel อาจารย์ใหญ่เหรอหรือไง ไม่ใช่
จริง ๆอะสมัยก่อนเขาจะมีติดตรงเนี้ย พวกคำพวกอะไรเห็นไหมแบบอารมณ์กระจกแบบนั้นอะ
อ๋อ
อารมณ์ศิลานะแล้วเด็กก็จะมานั่งเรียนนั่งคัด
ไปดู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 
บนใบลานเออลองไปดูนี่ต้องบอกว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากเห็นไหมว่าพระพุทธรูปอาจจะเป็นปางแบบลักษณะเหมือนกันหมด
ปางเยอะ
ปางแบบเนี้ยเขาเรียกว่าปางห้ามสมุทร
ห้ามสมุด
เออคือครั้งหนึ่งอะญาติของพระพุทธเจ้าเคยแบบแย่งแม่น้ำชื่อแม่น้ำโลหิตนีพระพุทธเจ้าก็เลยมาห้ามแล้วรู้ไหมทำไมต้องใช้ปางนี้
ทำไม ทำไม
จำได้ไหมที่เราบอกว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรที่เราเดินเดินกันอยู่เนี่ย
แน่น้
แน่นอน
ใช่ก็นี่ไงแม่น้ำไงคือมันเป็นการแบบเขาเรียกว่ากุศโลบายอย่างหนึ่งไงเออ
อืม
มันเป็นการสื่อให้เป็นนัยยะก็เรื่องน้ำน้ำไง
เออไม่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 เกี่ยวกับอะไรกับหมอหรือว่าไม่เกี่ยวกับอะไรกับอาจารย์ใหญ่หรืออะไรนะแต่ก่อนยังไม่มีเรื่องผ่าตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืมนี่ไงเราไปดูด้านในกันไปตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในที่ที่เป็น signature พระนอนองค์ใหญ่
ำนอน
อ๋อเสียไหม Yes
ได้ยินเสียงน้ำไหมได้ยินเสียงน้ำไหมทุกคน
น้ำเสียงน้ำนี่นะครับ
เสียงอะไร เสียงเสียงน้ำอะมันคือสระจระเข้
ไหน
ซึ่งปิดไปนานมากแต่เพิ่งมาเปิดในช่วง
ใช่เหรอ
ต้นปีนี้
นี่เหรอ เนี่ยนะ
แต่ก่อนเขาเลี้ยงจระเข้จริงๆนะแต่จระเข้
อ้าว ใช่เหรอไอ้ที่ที่เลี้ยงยิงอะทำไมวัดวัดโหดจัง
ไปดูกันครับทุกคน
เสีย
เมื่อกี้พูดเอา feel เฉยๆจริงๆอยู่อีกด้านหนึ่ง
อ๋อ
Actually this one
นี่เราเข้ามาด้านในนี้กันอ๋อนี่ทางลงไป
คือเข้าไปด้านในนี่ก่อน คือเข้าไปข้างในนี้ใช่ไหม
ใช่เห็นไหมล่ะองค์ใหญ่มากโอ้ย
โอ้หนูต้อง
เขาเขาเชื่อกันว่าถ้าจะมาขอเรื่องเนี้ย คือจะมาขอพวกการค้าการขาย พวกเจ้าสัวจะชอบมาที่นี่
อ๋อ เรื่องของนี้นะ Let's go
ขอบคุณครับ
จะได้ทางไหน
เราจะเข้าข้างในไหม
เฮ้ย แล้วเขา
เข้าไหมเนี่ย
ต้องต้องเข้าแล้ว
อันนี้ถึงใส่ ตรงเข้าทางนี้เอ้ย
ต้องเข้าแล้วมาถึงขนาดนี้
อันนี้คืออะไร
รองเท้าเหรอ
ใส่รองเท้า
หยิบให้ด้วยหยิบให้ด้วย
ใส่รองเท้านะครับ
ครับไปครับอ้วน เฮ้ยแต่กล้องนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
เออ
ครับเราให้พาทุกคนไปดูนะ อุ้ย
อุ้ย เป็นไรเปล่า
ให้รองเท้าร่วง
อ๋อ
ตกใจหมด
ไป เราเราใส่ไปเลยนี่รองเท้าไปลุย
ชีวิตคือปุ๊บยางตลอดเวลาเลยตอนนี้
ครับขึ้นไปดูนะครับทุกคน
จริงวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริง ไปลุย
ไปกันครับทุกคน
โอ้โห อุ้ยสุดยอดมาก สุดยอดมาก
ถ้าเราสังเกตนะด้านบนสังเกตมาลา จะติดจะติดหลังคาไหมเขามีความเชื่อว่าค้าขายแบบทะลุยอดทะลุเป้าอะนี่แหละเขาเลยเป็นที่มาของเรื่องของ
เออว่า
แต่ข้างบนไม่ได้ตัดใช่ปะ
การเงิน
ตัดตามความเพราะอะไร
ถือถือถือให้หน่อยถือให้หน่อย
คติไทยอะเขาจะไม่สร้างอะไรมาครอบพระพุทธรูปเลยอะจะมีพระพุทธรูปก่อนแล้วค่อยสร้างครอบทีหลัง ตัวโบสถ์ตัววิหารเนี่ยคือมาทีหลัง แต่ตัวพระมีมาก่อน
พระพระพระมาก่อน
ใช่
แล้วเออนี่เห็นข้างนอกเราต้องทำใจ
ถ้าเราสังเกตที่ดูเจอตรงหัวจะมีรอยแตกเหมือนเห็นทางวัดเขาบอกว่าตอนแผ่นดินไหวอะ มันจะมีลักษณะตรงศอกตรงหู ตรงเข่าบ้างที่แตกเพราะแผ่นดินไหว
มีรอย แล้วเขาไม่น่าถึงไม่ค่อยป่า
พูดไอเดียมันโอ้โหของระดับเนี่ย
เขาปล่อย
มันต้องใช้หลายอย่างจะซ่อมซ่อมไม่ง่ายเลย
แผ่นดินไหวเมื่อตอนไหน
เมื่อตอนเมษา
อ๋อล่าสุดก็คือแตกตรงนี้
ใช่แต่
ไปดูต่อ ไปกันต่อครับผมว้าว
เมื่อกี้เห็นเห็นพูดเลย
มีอีกหนึ่ง signature
งานที่แบบมันมันไม่มันไม่ถล่มอะ
signature อะไร signature อะไร
ถ้าเราสังเกตเห็นก็จะเป็นแบบพวกเนี่ยเล่าเรื่องทศชาติเล่าเรื่องพระพุทธเจ้า
อันนี้คือหินอ่อน
เคยดูกังฟูแพนด้าปะ
อ่าเคยดู
ที่ ที่เปิดตำรามังกรอะ อันนี้เหมือนกัน
นี่หรออันนี้คือตำรา อันนี้ก็ตำราเหมือนกัน
นี่ไงเปิดเปิดออกมานี่คือเนื้อหาที่
ห้ามจับ หล่อเล่น
ใช่
เอาแล้วเกิดละ
เกือบเกือบเกือบ
ไม่แน่ใจเลย
ห้ามจับ
จับได้เนี่ย
เนี่ยมันดูอ่านป้ายดิ
ไม่มี
ครั้งที่สองนี่ไม่ควร
อันที่สามนี่มึงโดนต่อย
สรุปสรุปนี่ลงไปจริงเขาห้ามจับจริงโดนเลยเนี่ยนี่นี่ดูดูดูทุกคนดูครับ นี่
สุดยอดเลยครับพี่น้อง อันนี้คืออะไร
รูปปั้นยืนแบบเนเลยอะยืนแบบเนี้ยยืนเท้าตัวเอวอะ
อื
รูปปั้นตัวแม่
ลงเหยียบบาป
ม อะ
บาปหรือเปล่า
เนนจัดมาหนึ่งท่าอะไรไม่ใช่ใช่
เนนจับหนึ่งห้าเนนจับหนึ่งห้า
ไม่หรอกไม่หรอกเลย
ดูปั้น
ห้ามห้ามไม่ห้ามเหยียบนะ
ห้ามเหยียบอย่าเหยียบ
ติดไอ้ภูมิกไอ้บ้าทำไมดูเหมือนคนได้มีความสุขรองเท้ากูอย่าให้หายนะ
อันนี้ภาพนี้ก็น่าสนใจนะ คือปกติจะเห็นไหมจีวรของพระจะไม่มีลายใช่ไหมอันนี้เป็นคติความเชื่อแบบของรัตนโกสินทร์ตอนต้นอะที่จีวรจะมีลายดอกอะคือเขาอยากจะแบบ
ทำไม อ่ะ
อ๋อ
เป็นเหมือนพุทธบูชาเรื่องความประณีตอะถ้าของยิ่งทำดียิ่งทำประณีตยิ่งทำสวยงามจะยิ่งได้บุญมากเขาเชื่ออย่างนั้น
อันไหนนะที่แตกตรงนี้ป่ะหัวเข่าหรือตรงไหน
ตรงไหนที่มีรอยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าแตกเนี่ยที่เราจะมาดูหลังพระบาท
ทำไมอ่ะ มันมันมันมีอะไรมันมีอะไรมันมีอะไร
ร้อยนิ้วนิ้ว รอลายนิ้วมือ
ไหนเนี่ยมือ
ลักษณะแบบนี้เรียกว่าลักษณะของมหาบุรุษ ถ้าถ้าเราสังเกตเห็นไหมว่านิ้วเท้าจะเท่ากันหมดเลย
นิ้วเท้าจะเท่ากันทั้งหมดเลยเหรอ
อืม
ก็เนี่ยดูเท่าแล้ว
เออเท่าจริงเท่าจริง
พี่เห็นไงครับพี่ที่ชัย
ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาที่นี่ มันเปิดหูเปิดตา มันไม่ได้เจออะไรขนาดเนี้ยมันแบบยิ่งใหญ่อะเป็นของแบบประวัติศาสตร์โลก
ด้วยหลายหลายแก้วเลย
สุดสุดสุดเขามีความเชื่อว่าถ้าเดินวนที่เนี่ยสามรอบอะ มันจะเป็นความมงคล
เฮ้ยอย่าอย่าพลาดพิงอย่าพลาดพิง
อย่าพลาดพิงเลย
นี่อันอันนี้มีก็มีประวัตินะ เห็นเห็นอันนี้ไหม
อ่าไหนไหน
อะโกเล่า
อะไรอะ
โกโกเล่า ไม่โกยังไม่รู้เลย เออ
อยู่โยนมา
เออ
นี่เห็นเห็นหน้าคนนี้ปะล่ะเห็นหน้าคนนี้ปะล่ะ
อ่าทำไมทำไมทำไม
นั่นแหละ
นี่นี่อ๋ออันนี้พอเล่าได้ อันนี้จะเป็นตอนถ้า
นี่นี่นี่
ยักษ์บุกเหรอ
พระสุวรรณศาสตร์ถ้าได้เดานะมีกวางมีอะไร
อ่ารู้ใช่ไหม
แต่มีพระเจ้างงมีพระเจ้า
นี่คือหยอดเหรียญได้
ผมพระเจ้า มันก็ได้นะ
มีแต่เหรียญสตางค์อ่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าทองแดงอะ
ทำไมไม่ได้เหรียญสตางค์
มันทองแดงวะเนี่ย
ไม่ใจเขาอยากหยอดเยอะๆมั้งเห็นไหมลายอันนี้ อันนี้มาจากพุทธประวัติตอนนันโทปนันนะ
ตั้งแต่ประตูตอนสร้างเลย
โอ้โห
เป็นถังอะเป็นถังอะ
อืม
โคตรหนักอะบอกเลย
มาที่จะช้าเนี่ยเดี๋ยวกู
คุณพี่ไทยครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ มันก็เปิดหูเปิดตาด้วยก็เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็ใช้คำว่าของโลก
มองใครมองมองใคร
ของโลกก็ได้ครับ ก็ถือว่า
นะครับ ไปกันต่อโอ้ยสิว
เป็นแบบ เขาสร้างได้ขนาดนี้คือแบบสุดยอดมากแล้วว่าแบบองค์ใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม
แล้วคือแบบว่า กว่าจะได้มามัน
อารมณ์เหมือนอะไร
เหมือนหนังสือรุ่นไตรมิตรอะเหมือนจัดทำแต่ละปีให้ความ
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเหรอ
อันนี้เป็นหมอนใช่ไหม
ใช่
เขาน้องหมอนสูงจัง
เออ หมอนสูงจัง
สองชั้นไหม
อันนี้มันเกี่ยวกับความเชื่อด้วยว่าเรื่องหมอน
ไม่
ก็แค่หมอนเฉย
เป็นแค่หมอนเฉย
ไม่แต่มีสามนะตรงนั้นนี่สามสามหมอนสามใบ
เพื่อความ ปกติถ้าเราไปดูตามแบบศิลปะเก่าๆของอยุธยาแบบจะเห็นหมอนเป็นหมอนสามเหลี่ยมใช่ปะนึกถึงหมอนแบบ
ๆหมอนคนแก่ที่เขาชอบใช้กัน
เหมือน เออใช่หมอนสามเหลี่ยมแต่นี้ก็ความ
อืม
โกโก้
อ๋อ
เรามีคำถาม ต้นไม้
อ่ะ
เขาเชื่อว่าเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะคือเขาเอาหน่อมาปลูกไง
เอาแล้วทำไมต้องมี
ทำไมทำไมต้องมีไผ่
เป็นเป็นต้นจริงจาก
จะบอกว่าหลิวไผ่ไม่เกี่ยว
เป็นต้นจริงจากเอออินเดียไหม
เขามาค้ำเฉยๆ
อืม
เป็นต้น
เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น เอาหน่อมา จริงๆอะต้นจากที่อินเดียตายไปแล้วต้องสองรอบเลยนะอืมแต่แต่สุดท้ายก็เกิดมาได้มันเป็นอภินิหารอะไรก็ไม่รู้
นอ แต่กลับมาได้
โอ้ย ตอนนี้ก็มันคิดอยู่ว่าบ่อจระเข้
ทุกคนครับ
เราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เราไปเรื่อย
หน้าดำมาก
มันก็ทำตั้งแต่แรกกันนะ
หนวดจะได้กำลังคิดอยู่ว่าบ่อจระเข้ทางไหน
ไม่แล้วไหนจระเข้
ๆไหนจระเข้อะ
เอออะไร
ไอ้จระเข้ผมแน่นอนตรงไหน
ที่เขานิยมมาถ่ายกัน ตรงเนี้ย
ตรงนี้คือที่เขานิยมถ่ายกันใช่ปะ
ไม่แล้วไหนจระเข้อะ
อืม เนี่ย
ไม่ถึงจระเข้อะ
เราถ่ายไหมเราถ่ายไหม
อยากไปจระเข้แล้ว
เราถ่ายไหม
เราก็นึกอยู่เหมือนจระเข้อยู่ตรงไหน อยู่ด้านหน้าเนี่ย
เห็นแต่นางฟ้าไม่เห็นจระเข้เลย
มึงก็ต้อง
นี่นี่คือจระเข้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็ว่าไหนที่เขาบอก
ไม่บอกเลย
จระเข้นี่คือจระเข้แบบ
ถ้าจำไม่ผิด แต่ก่อนเขามีคนเลี้ยงจระเข้อะ
เราพลาดอะไรวะ
ที่นี่เหรอยังเพราะว่าแต่เป็นความเชื่อหรือแค่เลี้ยง
เหมือนมีคนเอามาปล่อยทิ้งมาที่นี่มันเป็นการดัดนิสัยจระเข้
จากที่ใส่จระเข้
ดัดนิสัยจระเข้
ให้จระเข้กินมังสวิรัติ
เหี้ยดัดนิสัย
นี่เนี่ยสาย
จริงเหรอ
เดี๋ยวเป็นหมาเลย
จระเข้
จระเข้กินมังว่ะ
โอ้ยในนี้เลยเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือจริงๆโซนเนี้ยเขาปิดมานานมากเลยนะ แล้วเพิ่งมาเปิด
อ่านไม่ออกแล้วที่เหลือ
เออ
อ่ามีอะไรพูดไหมครับ
เขาแค่บอกคิดเฉย
แล้วไหนรัชกาลที่ห้าคือหนังสือปุ๊บปุ๊บ
ๆเชียวพระองค์รุ่นต่อรัชกาลที่ห้ามาต่อยอด
มีจระเข้จริง ๆเข้ามาดูได้
อ้าวไป ดูจระเข้
ระวังตกนะระวังตกนะ
จระเข้จระเข้
เฮ้ยจระเข้
จระเข้พ่นน้ำ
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 เฮ้ย
เอาเอาที่สมัยนั้นก็มีลิงด้วยเหรออันนี้อะไรเนี่ย
อืม
มีเต่าไหม
ไม่ใช่สิงโตเหรอะ
เฮ้ยมีความไม่ได้
แมวเหรอแมว
แมวมีเขี้ยว
สอย
คือเนี่ยกล้องกล้องลองซูมไปในน้ำอะถ้าเรามองดูดีเราจะเห็นอะมีบากับเอ่อแพลงก์ตอนอยู่ในน้ำ
อืมแต่แต่ถ้าแต่ถ้าซูมมากไปก็อาจจะตก
อ๋อ
อาจจะได้เห็น MBK แทน
ไม่เคยมีแบบมีคนส่งอย่างนั้นแบบตอนที่เขาเลี้ยงจระเข้ไง
คนเราเขาสะอาด
คิดว่าไม่น่ามี
เขาไม่มาเข้ามายุ่งอยู่แล้ว
เขาปิด
อันนี้คือสถานที่จริงๆเลยที่มีการเนี่ย
จริงๆเลยอะ
เราเราลองมาเดิน
เดี๋ยวเฮ้ยไปที่เลยเฮ้ยนี่จะเรียกขากูกลัวมันรับน้ำหนักแล้วแฟงมึงหนักเกินอ่ะแฟงเฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้แฟงคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานหมดนะแฟง
จะบอกว่าตอนแรกที่เขาเปิดเข้าใหม่ๆตรงนี้ยังไม่เชื่อมาคือเอาแค่ไม้เนี่ยมาวางไอ้ยังไม่มีตรงนี้ด้วยนะตอนที่เอามาคือแบบคือแบบท้าทาย
เสีย
อ๋อตอนที่โกมาเหรอ
กว่านี้มากมาแรกๆอ่ะต้นเดือนต้น
แล้วอันนี้ก็
อะไรอะไรอันนี้ต้นแหละต้นแหละอันนี้ต้นอะไร
ลองเปิดดิลองเปิดดิ
อันนี้ต้นน้ำไง
โอ้โห
เออ
โอ้โห คมจัด
คมเกินคมเกิน
โอ้โห
ได้ เดี๋ยวได้
เว้ยแต่อันนี้ดูแบบสวยนะ
มีอุดมสมบูรณ์จริง
มันคือต้น
ๆอ่ะเขาจะปลูกต้นคอสมอสไว้ตรงเนี้ย สวยมากไอ้ต้นที่
มาแล้วคอนมอสเริ่มมาแล้ว
ที่เราไปแจกเสาอันนั้น
คอนมอสแล้วเอาไหนคอนมอสมึง
นี่ไงนี่ไง มอสมอสเต็มเลย
พูดไอเดียมันสวยจริงอ่ะ
อ่าไหนอะ
ปลูกปลูกอยู่หน้าวัดอ่ะ
โอ้ยกูยังไม่ตรงนี้ อันนี้เฟื่องฟ้าปะ
ใช่ใช่ตอนเมื่อเขาโละออกไปมั้งไม่ใช่ฤดูมันจริงตรงเนี้ยมันจะเต็มไปด้วยดอกไม้มันจะสวยมากคนเขามาถ่าย
อ๋อ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
หรือว่านี้ต้นอะไร
ยังยังถ่ายรูป
หมูจะมาไหม
กล้วยไม้กล้วยไม้
เอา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 
กล้วยไม้กล้วยไม้พี่ต่อพี่ต่อกล้วยไม้
อ่า
นี่
กล้วยไม้ป่าผม
กล้วยไม้กล้วยไม้
อืม
เด็ดเด็ดนี้เด็ดนี้โดนปรับไปนั้นอะ
กล้วยไม้
ไอ้
กูว่าลูกหลุดแน่
ลินิชัยลินิชัยลูก
มีใจลูก
ลินิชัยลูกพ่อ
มาเล่นตรงนี้แหละค่ะลูก
ลินิชัยเป็นเหรอลูก
ชาย
เขากินผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ไม่
ไปเรื่อยกันไป
มันจระเข้สาวเขากินอะไร
จระเข้สาวเขาไม่กิน
ภูมิว่าไงครับภูมิจระเข้สาว
เขาไม่กินผู้หญิง
ไว้ก่อนไอ้เหี้ยจระเข้สาวไอ้สัตว์
แต่ผู้ชายเพราะว่าเขาบอกมันนั่นกว่า ผู้หญิงมันจะมีแบบแบบมันไม่อร่อยมันมีแต่ไขมัน
มันคิดได้ไงจระเข้สาวไอ้เหี้ย
เราไปออกทางนู้นกันดีกว่า
กิน
แม่พูดแม่
คุณรั่วเลยกินอะไร
ไปวัดอรุณใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราก็จบรายการใน
พาร์ทของ
วัดโพแล้ว
อ่ะมีอะไรพูดมีอะไรพูดไหม
เอ่อตอนนี้คือจบจบจบ part วัดโพธิ์แล้ว
มีอะไรพูดไหมมีอะไรอ่ะมีอะไรพูดไหมครับ จะจบพายวัดโพแล้ว
แล้ววัน
โอ้โหกล้องหน้าดำดำ
ดำดำไปหาแสงเถอะ
ผมไปใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
เดินไปหาแสงเถอะจริงๆ
อ่าทุกคนครับ
นี่ไง ตอนนี้ครับ
อืมแดดแม่งโคตรแยงตาเลยวะ
ตอนนี้ครับเราก็จบไปของ part ของวัด
วัดโพแล้ววัดโพแล้ว
โพ แล้วนะครับ
เราก็จะไปวัดอรุณกันต่อนะครับผม Let's go มั่ว.